มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป๋าเทพยังไม่แผ่วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนสุดๆเลยก็ว่าได้นะคะ หลังจากป๋าเทพโพธิ์งามหรือว่าสุเทพโพธิ์งามนะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดโดยได้พูดถึงการทำงานของทางรัฐบาล พร้อมบอกว่าระบอบไทยนั้นดีที่สุดในโลก และว่าไปถึงคนที่เห็นต่างทำให้ชาวเน็ตเข้ามาทัวร์ลงหนักมากเลยค่ะ และก่อนหน้านี้มีชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาแบนขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป๋าเทพโพธิ์งาม แต่ต้องบอกเลยว่ายอดขายกลับสวนทางเพราะว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านป๋าเทพโพธิ์งามได้ออกมาเปิดใจ หลังโดนทัวร์ลงเอาไว้นะคะว่า ไม่ได้แคร์ว่าจะมีใครเข้ามาด่าเข้ามาทัวร์ลง เพราะรู้อยู่แล้วว่าพูดออกไปก็ต้องเป็นประเด็นแน่นอน และคิดอะไรก็คิดไม่กลัวจะกระทบธุรกิจ ใครอยากจะมาก็มาไม่อยากกินก็ไม่ต้องมา แต่ไม่มีทางจะไปยกมือไหว้ขอร้องให้ใครมากินอย่างแน่นอน เพราะคนอื่นเขาก็อยากกินของเราตั้งเยอะ ส่วนเรื่องธุรกิจขนมเปี๊ยะ เมื่อก่อนขายได้วันละ 200-300 บาท แต่หลังจากที่มีข่าวทัวร์ลงยอดขายพุ่งไปถึง 100,000 ต่อวัน ส่วนเรื่องจะแบนงานในวงการบันเทิงก็ไม่กลัวเพราะว่าไม่ได้ทำอะไรมากมายอยู่แล้ว ใครที่เข้ามาด่าก็ให้อภัยไม่โกรธ อึดอัดมากย้อนไปก็จะพูด จะไล่ใครก็มาช่วยกันก่อน อย่าเพิ่งมาไล่กันเอง ช่วยกันคิดแก้ปัญหากันก่อน แต่ทว่ากลับมีเรื่องราวให้ต้องหนักใจเมื่อชาวเน็ตได้ออกมาเผยถึง ขั้นตอนในการทำขนมเปี๊ยะ พร้อมทั้งปล่อยภาพเบื้องหลังการทำขนมเปี๊ยะนะคะ ที่หลายๆคนมองว่าสกปรกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่สวมหน้ากากอนามัยถุงมือขณะที่ทำซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายนะคะ ล่าสุดทางด้านป๋าเทพโพธิ์งามได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ว่าช่วงนี้ทัวร์ลงเพียบแต่ก็ไม่เป็นไร ใครอยากด่าก็ด่าไป จะได้ขายของได้เยอะๆ ตอนนี้ยอดขายปาไป 5-6 แสนแล้ว แต่ไม่ใช่วันเดียวนะ หมายความว่าออเดอร์มันเข้ามา 5-6 แสนบาท ก็จะต้องใช้เวลาทำเกือบเดือนกว่าจะครบออเดอร์ตามที่เขาสั่งเข้ามา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ